สวัสดีครับผมเองนะครับคุณกุซิโร่ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ34 sub นะครับ Among Us ในเสียงพากย์ไทยโดย กูเอง ไปทำ quest ต่อดีกว่า ฉันว่า quest ฉันแถวๆนี้น่าจะมีนะ มาแล้วอยู่นี่ไง quest ของฉัน เติมน้ำมันสินะเอ้าว่าไงเลสสวัสดีเพื่อนอ้าวว่าไงเพื่อน มายืนเลยตรงนี้นะ ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่มาแพร่โรคมะเร็งปอดให้แกเท่านั้นแหละ โชว์เทพหนึ่ง step นี่เหรอเลส ฉันไปทำ quest ก่อนนะ นี่อะไรกันเนี่ย นี่มันน้ำมันนี่นะ มันลื่นเหลือเกิน อะไรกันเลสหรือว่านาย เฮ้อไอ้โง่ตายซะเถอะ เอาบุหรี่ฉันไปกินซะ ไม่นะเลสหยุดนะ
มันช่างสวยงามเหลือเกิน
ไม่อย่า มันคือตัวเหี้ยอะไรวะไม่มีกระดูกอยู่อันเดียว
ฉันเห็นนะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้ทำอย่า
ที่ไม่รอดแล้วตกแพงนึงกันหน่อย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันจะฆ่าฉันใช่ไหม
ใช่
เราทำไงดีเรากอดกันเถอะ
ได้
ลากอดเมื่อฉันจะคิดถึงนาย
ฉัน ก็รักนายเหมือนกันนะ
ฉัน
ฉันคิดถึงนาย
รู้สึกดีมากที่นายเป็นเพื่อนนะฉันขอโทษ
ตายซะไอ้โง่ อีเหี้ย อีเพื่อนเลว ไอ้พวกนี้มันโง่จริงๆเลยนะ เห็นด้วยเลยเพื่อเพื่อนอย่า